اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
โรงเรียนมูลนิธิชุมชนอิสลามศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ตั้งอยู่ที่ หกทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลปุโละปุโย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ที่มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ควบคู่ความศรัทธาเพื่อสังคม โดยนำปรัชญาโรงเรียนศรัทธามั่นขยันศึกษานำพาสังคม
ก็พร้อมจะขอลุกขึ้นสู้ให้กับความเกรียงไกรแห่งอิสลาม
โรงเรียนมูลนิธิชุมชนอิสลามศึกษาได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยมีนายดอรอเมมุสตาปะเป็นผู้จัดตั้ง โดยได้รับการสนับสนุนจากอิหม่ามฮะยีอับดุลซอมะฮะยียูโซ อิหม่ามประจำมัสยิดปาเดลางาในขณะนั้น โรงเรียนได้เปิดทำการสอนชั่วคราวเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยสอนระบบปอนเดาะอย่างเดียว ต่อมาเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ประชุมชาวบ้านและผู้ปกครองนักเรียน มีมติประชุมว่าสมควรอย่างยิ่งที่ต้องพัฒนาการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน โดยเปลี่ยนเป็นโรงเรียนในระบบ ต่อมาผู้ปกครองนักเรียนและชาวบ้านได้ช่วยกันสร้างอาคารเรียนหลังคามุงจาก เพื่อเป็นอาคารในการเรียนการสอนชั่วคราว ต่อมาทางโรงเรียนได้จัดหาทุนสร้างอาคารเรียนถาวร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้สร้างอาคารเรียนถาวรแล้วเสร็จ และทางโรงเรียนได้รับอนุญาตให้ขยายชั้นเรียน และเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับใบรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ โดยเปิดสอนวิชาศาสนาควบคู่วิชาสามัญ ซึ่งวิชาศาสนาเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอิสลามศึกษาตอนต้นถึงชั้นอิสลามศึกษาตอนปลาย วิชาสามัญตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยมีนายดอรอเมมุสตาปะผู้รับใบอนุญาต และนางเจนิยอมุสตาปะเป็นผู้อำนวยการ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทางโรงเรียนได้รับอนุญาตจดทะเบียนเป็นมูลนิธิและโอนกิจการโรงเรียนทั้งหมดเป็นมูลนิธิเป็นที่เรียบร้อย เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนชุมชนอิสลามศึกษาเป็นมูลนิธิชุมชนอิสลามศึกษา
Kau datang mengembang amanah.
โรงเรียนมูลนิธิชุมชนอิสลามศึกษาพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสอง ไร่ เป็นที่ดินวากาฟที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม หก ไร่ ซึ่งเป็นที่ตั้งอาคารเรียนและมัสยิดประจำโรงเรียน
Iman, ilmu dan amal kau tanamkan di Ma'had Al-Markazul Islami menuju keredaan Tuhan.
วัตถุประสงค์เพื่อจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานและอิสลามศึกษาในรูปแบบการศึกษาในระบบภายใต้สิ่งแวดล้อมและบรรยากาศที่สอดคล้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของมุสลิม เพื่อให้บริการเกี่ยวกับการเรียนการสอนหรือจัดหาอุปกรณ์การเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง บุคลากรของโรงเรียน และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของโรงเรียนและชุมชน เพื่อให้บริการด้านวิชาการ ด้านศาสนา ด้านกีฬา และด้านอื่นๆ แก่ผู้เรียน ครู บุคลากรของโรงเรียน และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของโรงเรียน และชุมชน อันเป็นการยกระดับความรู้และความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้บริการที่พักอาศัยแก่นักเรียนนักศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรของโรงเรียน เพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กกำพร้าและยากจน หรือเด็กด้อยโอกาสในรูปแบบของการสงเคราะห์และการช่วยเหลือ ปรัชญาโรงเรียน ศรัทธามั่น ขยันศึกษา นำพาสังคม วิสัยทัศน์ โรงเรียนมูลนิธิชุมชนอิสลามศึกษา มุ่งเน้นพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักศาสนาอิสลาม พัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข พันธกิจ ส่งเสริมการบริหารและการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมให้ความร่วมมือกับชุมชน และพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ ส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนและบุคลากรให้รักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอิสลามอย่างถูกต้อง
زوجة أنعمني الله بها هي.
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนเปิดการเรียนการสอน สาม ระดับ ตั้งแต่อนุบาล ประถม และก็มัธยม การบริหารโรงเรียน โรงเรียนบริหารโดยคณะกรรมการบริหารโรงเรียน และมีผู้ช่วยผู้อำนวยการทั้งระดับอนุบาล ระดับประถม และระดับมัธยม สำหรับวันหยุดของโรงเรียนคือวันเสาร์อาทิตย์ของระดับอนุบาลประถม แล้วก็วันศุกร์วันเสาร์สำหรับระดับมัธยม สำหรับความร่วมมือกับชุมชน โรงเรียนได้รับความร่วมมือกับชุมชนเป็นอย่างดี สังเกตได้จากการที่โรงเรียนได้ส่งนักเรียนไปร่วมกิจกรรมการอ่านคุตบะห์จากมัสยิดใกล้เคียง ซึ่งโรงเรียนได้มีชุมนุมการอ่านคุตบะห์ให้กับนักเรียนที่สนใจในชุมนุมนี้ ซึ่งจำนวนนักเรียนที่ผ่านการทดสอบการอ่านคุตบะห์ หกสิบ คน การจัดการศึกษาของโรงเรียนได้มุ่งเน้นการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย คือได้เน้นให้นักเรียนทุกคนได้มีความรู้ความเข้าใจในด้านของวิชาศาสนา วิชาสามัญ โดยส่งเสริมให้มีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อเป็นผู้นำที่ดีในสังคมต่อไป
أعاهد الله أعاهد الله أن أكون مخلصا. أعاهد.
Kau datang mengembang amanah, ku petri ke dalam senubari.
โรงเรียนมูลนิธิชุมชนอิสลามศึกษาได้ให้ความสำคัญกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยจะมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นอกห้องเรียน และมีทักษะในชีวิตประจำวัน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การอ่านคุตบะห์วันศุกร์ โดยทางโรงเรียนจะมีการฝึกอ่านคุตบะห์และส่งนักเรียนเพื่อให้อ่านคุตบะห์ตามมัสยิดในชุมชนใกล้เคียง การเรียนกิตาบ ทางโรงเรียนมีการเรียนกิตาบสำหรับนักเรียนประจำและบุคคลทั่วไป โดยจะทำการเรียนการสอนกิตาบในมัสยิดของโรงเรียนในช่วงกลางคืน การละหมาดดูฮา ทางโรงเรียนจะให้นักเรียนทุกคนละหมาดดูฮาในมัสยิดทุกเช้าหลังกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมหน้าเสาธง โดยจะมีสภานักเรียนและผู้จัดกิจกรรมหน้าเสาธงของทุกเช้า กิจกรรมฮาลากอฮ์อัลกุรอาน เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนฝึกอ่าน และทบทวนอัลกุรอานได้อย่างถูกต้อง โรงเรียนมูลนิธิชุมชนอิสลามศึกษา เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่บ่มเพาะต้นกล้าของเยาวชน เพื่อให้เติบโตในสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Menuju cita-cita suci, menuju cita-cita suci.